นะครับ สู้ครับสู้ โอ้โหร้อยแปดบาทครับตรงนี้มาอีกครับอู้ สองร้อยโอ้โหหนึ่งพันเก้าสิบสองยังไงครับรอบนี้มามา โอเคสวยโอ้โหมาอีกครับคูณแปดคูณสิบโอ้โหสามร้อยสามสิบครับเพื่อนๆมาอีกครับโอ้โหร้อยยี่สิบคูณสิบโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยยังไง สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ Lucky Neko นั่นเองนะครับผมเกมไอ้แมวนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็จะมาซื้อ free spin นะครับเกมนี้นะครับผมมาวันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆนะครับ นะบอกเลยว่าวันนี้ผมจะซื้อแหลกซื้อรัวซื้อแบบมัวๆไปเลยนะครับ นะมาดูกันว่านะครับวันนี้นะครับผมซื้อเท่าไหร่มันจะได้นะครับผมวันนี้ นะครับโอเคนะครับผมมา โอ้โหคูณสี่ครับคูณสี่ตอนนี้ โอ้ได้อยู่โอเคคูณหกนั่นแหละครับยี่สิบสี่บาทไป โอ้โห นะครับผม จะรอดหรือจะล่วงครับผม <laughs> ผมว่าจะล่วงแน่นอนนะครับดูแล้วดูทรงแล้วนะฮะเพื่อน นะครับดูทรงแล้วน่าล่วงมากเลยนะฮะ โอเค โอเคได้อยู่โอเคเก้าสิบครับเพื่อนๆโอเคได้อยู่ได้อยู่ มีโอกาสอยู่ครับห้าสิบเจ็ดครับเพื่อนๆเฮ้ยนะครับผมมีโอกาสอยู่นะนะครับสี่รอบก็เออนะครับผม โอเคเห็นปะนะครับมีโอกาสอยู่เฮ้ยชูชิ อ๋อหอย อ๋อหอยนะครับไม่มาเลยเพื่อนๆเฮ้ยอู้ยดอกนี้สวย นั่นแหละครับผมเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับเพื่อนๆ โอ้ยนะครับมาเลยครับนะเห็นไหมนะครับโอ้โหอยู่ๆก็ไหลมาซะงั้นนะเพื่อนๆนะเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับเพื่อนนะครับ นะเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับเพื่อนๆ นะครับหากใครนะครับผมที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะครับผม นะเอา bet สามสิบนะครับผมเดี๋ยวไล่ bet ไปก่อนนะฮะ อืม โอเคนะครับซื้อไม่ได้ด้วยนะครับมา ซื้อไม่ได้ก็ปั่นเลยกันนะครับผมซื้อไม่ได้ก็ปั่นเอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะโอเค นะวันนี้อากาศดีครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ นะอากาศดีมากนะครับผมอากาศดีมากนะฮะ นะ มากดไปครับเบ็ดสิบบาทครับเพื่อนๆมาดูว่าผมจะบวกได้หรือเปล่าครับวันนี้ นะครับ นะเดี๋ยวถ้ามันได้ทุนแบบว่าเยอะกว่าเดิมนะครับผมก็จะซื้อ free spin เอาแล้วกันนะครับนะถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ โอเคยังไงครับผมยังไง ยังไง อ๋อ อาริชีอาริชี ไปครับรอบนี้ซื้อไปครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ๆนะพี่ๆน้องๆนะครับผมพี่พ้องน้องเพื่อนนะครับมา ลับลับลับ ขอกินเรียบขอกินเรียบ ขอกินเรียบหน่อยขอกินเรียบหน่อย นะขอกินเรียบขอกินเรียบมา เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันนิ่งอย่างนี้เฮ้ยไม่เอาสินี่ครับ โอ้ยนี่ครับ โอ้ เบิร์ดคัมสีเบาครับเพื่อนๆนะครับซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับ ผมได้มาสี่สิบบาทครับผมโอ้เหลือสี่ร้อยเพื่อนๆมาผมไล่ขึ้นไปเลยนะครับเบ็ดสามสิบเพื่อนๆนะครับ นะ กดเองเลยเพื่อนๆนะครับผมกดเองเลยนะครับหมดก็หมดครับโอ้ได้อยู่ไม่หมดหรอก เอาโอ้ได้อยู่เจ็ดสิบสอง ยังไงครับยังไงโอ้โห นี่ครับ นะครับกดไปครับกดเองเลยนะครับเพื่อนโอ้โหดอกนี้สวยครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทครับเพื่อนๆนะ มาครับ อืม บอกเลยว่าทำบุญมาเยอะครับเพื่อนๆนะทำบุญมาเยอะครับ นะ อืมนี่ครับ ไปต่อครับไปต่อ โอเคสวยครับได้วายมายังไงครับผมโอเคครับวายต่อ ยังไงตัวไหนเข้าโอเคสวยครับสี่สิบแปดมาอีกไหม มาอีกครับผมสวยแบบนี้ยังไงครับโอเคครับโอ้โหร้อยสิบสอง ยังไงมาอีกครับเพื่อนๆเฮ้ยตัวสีแดง โอ้โห นะครับสามร้อยสี่สิบหก สามร้อยสี่สิบสองครับ ตอนนี้นะครับปั้นทุนขึ้นมาได้นะครับผมพอซื้อ free spin ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ แต่ว่ายังก่อนครับขอเล่นก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ นะครับถ้ารีบซื้อเดี๋ยวเกลือนะฮะเดี๋ยวเกลือเรือเรือนะครับเพื่อน ไปต่อครับ รีตาดูรีตาดูก่อนนะครับ มาแตกมา แตกมา แตกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่ยอมแตกครับเพื่อนๆมันไม่ยอมแตก นะเบ็ดสามสิบบาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผม นะกดไปก่อนนะครับกดเบ็ดสามสิบไปก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับหากใครนะครับผมที่สนใจอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม นะก็คลิกลิงก์เข้าไปสมัครด้วยตนเองได้เลยนะครับผมขอลิงก์สมัครกับแอดมินได้เลยนะครับนะหากใครที่สนใจอยากได้โปรฝากยี่สิบเก้ารับหนึ่งร้อยก็สามารถสอบถามแอดมินกันได้นะครับนะหรือว่าจะเป็นโปรฝากสิบอ่าฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยก็ได้นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆมีทุนแบบว่าเยอะกว่าหนึ่งร้อยก็สามารถฝากได้นะเพื่อนๆนะนะครับฝากขั้นต่ำเพียงแค่ ฝากไม่มีขั้นต่ำเด็ดนะครับนะถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ กดไปครับกดไปก่อนนะครับรอบนี้ นะกดไปยาวๆนะครับกดไปยาวๆเพื่อนๆนะครับนะจะบวกก็บวกครับไม่บวกก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้นะครับนะรอบนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรอบที่เฮงสำหรับผมนะครับนะช่วงนี้แหละช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามนี่แหละนะครับผมบอกเลยว่าเฮงมากครับเพื่อนๆนะบอกเลยว่าเฮงมากๆครับ โอเคยังไง อืมนี่ครับผมดอกนี้สวยๆดีครับ นะดอกนี้ก็สวยๆดีครับผมเท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทนะครับเพื่อนๆนะ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย มาเดี๋ยวขึ้นเบ็ดห้าสิบบาทเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอ้โหถ้าได้ตัวแดงมาเหมือนรอบเมื่อกี้นะครับผมบอกเลยว่าจะแจ่มแมวกว่านี้เลยนะครับเพื่อนนะ ไปครับเฮ้ยเฮ้ย scatter ครับเพื่อนๆยังไงอุ้ย นี่ครับผมพลาดได้ไงวะ โอเคชูชิโออิชิ รุนชินเตรุนะครับมาดิ โอเคสวยคูณสองไปโอเคยี่สิบ อ้าวโอเคได้อยู่โอเคสี่สิบ หืม นะดีแล้วนะครับโดคูณเข้ามานิดเดียวนะครับถ้าเข้ามาเยอะกว่านี้นะครับผมคงอ่วมนะฮะบอกเลย ไปต่อเรื่อยๆครับเบ็ดสามสิบบาทเหมือนเดิมครับ นะกดยาวๆกดยับๆไปนะเพื่อนนะ นะครับผมถ้ามันเออมันไม่โอเคเดี๋ยวผมจะซื้อ free spin แล้วกันนะครับ นะเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดมันไปเลยนะครับผม นะจัดเลยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆนะก็ปั้นกันมาจนซื้อ free spin ได้แหละครับผม นะบอกเลยนะครับผมปั้นกันมานะครับผมวันนี้ นะครับปั้นจนกว่าจะซื้อ free spin ได้เลยเพื่อนๆ มาครับสิบ free spin ครับเพื่อนๆนะครับสิบ free spin ฮะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคดอกแรกสี่สิบครับสวย อ่ามาดอกสองตัวคิวต่อไหมโอเคได้อยู่นั่นแหละครับผมไปต่อเรื่อยๆครับ มาตอนนี้คูณสี่แล้วเพื่อนๆนะครับคูณสี่แล้ว ขอทุนคืนก็ยังดีนะ ไปครับผมโอ้ยหาวนอนเฉยเลยนะเพื่อนนะ หาวเฉยๆครับแต่ไม่ง่วงครับบอกเลย โอ้โห ทำไมไม่มา โอ้ทำไมไม่ยอมมาครับเพื่อน ไปครับผมไปครับผม โอ้นั่นแหละนั่นแหละ เหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ เอ้ยได้อยู่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยได้โอ้โห บอกว่าได้แค่นิดเดียวเองนะครับผมบอกไม่ได้เลยนะครับว่าได้นะครับผมได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะฮะ โอเคนะครับผมก็จบไปที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไล่ bet กันไปต่อนะฮะเอา bet สามสิบกันเหมือนเดิมครับเพื่อนๆนะจะบวกก็ให้มันบวกไปนะครับผม นะจะลบก็ให้มันลบไป ยังไงครับผมยังไง โอเคสิบไป ยังไงครับผมยังไง ต้องลุ้นกันครับว่าจะบวกไหมวันนี้โอเคโอเคโอเคสวย คูณหกไปนะครับคูณหกไป นะถ้าฟีเจอร์ด้านนอกเข้าดีๆหน่อยนะครับผมด้านในก็ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับ นะโอ้ยคันตา โอ้โห มาเหลือสองร้อยนะครับ สู้ครับสู้ โอ้โหร้อยแปดบาทครับดอกนี้มาอีกครับอู้ สองร้อยโอ้โหหนึ่งพันเก้าสิบสองยังไงครับรอบนี้มามา โอเคสวยโอ้โหมาอีกครับคูณแปดคูณสิบโอ้โหสามร้อยสามสิบครับเพื่อนๆมาอีกครับโอ้โหร้อยยี่สิบคูณสิบโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยยังไง โอเคครับผมก็จบไปนะครับที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบหก บาทนะครับเพื่อนๆ นะครับโอเคนะครับนะซื้อแทบตายนะครับผมสุดท้ายนะครับหมุนเข้าเองนะครับเพื่อนๆนะครับไม่เป็นไรนะครับนะวันนี้นะครับซื้อ free spin ไม่สำเร็จแต่ว่าด้านนอกก็สำเร็จอยู่นะครับนะเราก็ได้กำไรมา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมก็ถือว่าสวยเลยนะครับนะทุน หนึ่งพัน ได้กำไรมา สองพัน ก็ถือว่าโอเคนะครับนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีนะครับ